สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง LongperdpaiOracle Channel นะคะ Pick a Card วันนี้หัวข้อเขาชอบอะไรในตัวเรา มีให้เลือกทั้งหมด 3 กอง กองที่ 1 กองที่ 2 แล้วก็กองที่ 3 นะคะ ถ้าเลือกได้แล้วไปฟังคำทำนายกันเลยนะ คนที่เลือกกองที่ 1 ไพ่ใบนี้มีคนเกิดวันพุธ คนเกิดวันเสาร์ แล้วก็คนที่มีความแบบหนึ่งเลยคืออาจจะพูดจาห้วน พูดจาโผงผาง พูดจาตรงไปตรงมา แล้วก็น่าจะเป็นคนที่หนักแน่นในคำพูดตัวเองมากๆ ตอนนี้กำลังคิดถึงกันอยู่หรือเปล่าคะ ดูคลิปนี้ตอนกลางคืนหรือเปล่า อยู่ไกลกันไม่ค่อยได้เจอกันหรือเปล่า เป็นเพราะว่าใครสักคนหนึ่งในที่นี้อาจจะต้องทำงานเพื่อสังคม ทำงานเพื่อส่วนรวม ทำงานเพื่อคนอื่น ก็เลยไม่ได้มีเวลาให้กันก็ได้นะ โอเค ขอเช็คพลังงานความสัมพันธ์ของคนที่เลือกกองที่ 1 The Wheel 5ถ้วย 7ไม้ Hangman Knight of Swords ใต้สำรับเป็น King of Wands นะคะ ความสัมพันธ์ของคนที่เลือกกองที่ 1 เนี่ย รู้สึกว่ามีเลข 5 เลข 7 ในวันเกิดมีธนู ธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ธาตุลมเมถุนตุลกุม ความสัมพันธ์นี้ใครสักคนหนึ่งในที่นี้บ้างานมากๆ เข้าสังคมเก่ง enjoy กับการเข้าสังคม เขาสนุกกับทุกคนที่อยู่รอบตัวเขา แต่เขาอาจจะไม่มีเวลาให้เราก็ได้ แล้วก็ความสัมพันธ์นี้มาใหม่หาย หรือช่วงนี้ต้องการการขยับขยายความสัมพันธ์ ต้องการให้ก้าวหน้า ต้องการให้มันดีขึ้น ความสัมพันธ์นี้ใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์ ไม่มีเวลาให้ ไม่มีสิทธิ์งี่เง่า เพราะคุยกันแล้วว่าเหตุผลคืออะไร แล้วก็ความสัมพันธ์นี้สร้างความเสียใจ สร้างความทุกข์ใจน้อยใจ และทำให้เรารู้สึกว่าโฟกัสแต่ความผิดพลาดในความสัมพันธ์ ต่อให้เขาดีขึ้น หรือว่าทำดีแค่ไหนเราก็แบบจะโฟกัสแต่ว่าวันนั้นเธอผิดสัญญา วันนั้นเธอทำให้ฉันเสียความรู้สึกก็ได้ ความสัมพันธ์นี้มันพยายามที่จะไม่ทำให้รู้สึกว่ามีการแข่งขัน หรือพยายามที่จะไม่ทำให้รู้สึกว่าตัวกองที่ 1อะพยายามหนักมากในการไปต่อกับความสัมพันธ์นี้ฝ่ายเดียว แต่มันก็ไม่เป็นผล เพราะกองที่ 1 ก็จะรู้สึกว่า ฉันกำลังแข่งขันกับอะไร ทำไมความสัมพันธ์นี้มีอุปสรรคจังเลย ต่อให้เธอเข้ามา เธอก็ยังทำให้ฉันรู้สึกว่าฉันจะต้องพยายามเพื่อให้มีเท่าเทียมเธอ หรือพยายามให้ได้แบบไปต่อเพื่อให้มันเหมือนเธอ ให้มันเป็นเหมือนเธอให้ได้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ความสัมพันธ์นี้มันค่อนข้างที่จะมีความจำเจยืดเยื้อคาราคาซัง โดนโฮความสัมพันธ์ไว้หรือเปล่า นิ่ง ไม่มีการพัฒนา ไม่มีการเปลี่ยนแปลง มีคนที่กลัวความผิดหวัง มีคนที่ปกป้องตัวเอง และในที่นี้มีคนขี้หึงด้วย ขอเช็คลัคนาราศีของคนที่เลือกกองที่ 1 นะคะ คนเกิดวันพฤหัสค่ะ ธนู เมษ คนเกิดวันเสาร์ แล้วก็พิจิกค่ะ ขอดูหน่อยว่านึกถึงหน้าเขานะคะ ไม่ต้องคิดอะไรอยากทราบว่าคนที่กองที่ 1 นึกถึง เขาชอบอะไรในตัวคนที่เลือกกองที่ 1 High Priestess 7 ดาบ 8 ดาบ มันเป็นข้อดีไหมเนี่ย 3 ถ้วย 2 ดาบ 4 เหรียญ เกือบจะเป็นควีนถือถ้วยละ The Fool มันเป็นไพ่แบบเป็นชื่อพิเศษในสำรับเนี้ย แต่มันเปรียบเสมือนการที่แบบอีกนิดนึงจะคอมพลีทเป็นควีนถือถ้วย 2 ไม้ 6 ดาบ ใต้สำรับเป็น4ถ้วย สิ่งที่เขาชอบในตัวคนที่เลือกกองที่ 1อะประหลาดมากเลย เธอเป็นคนที่น่าหลงไหล เธอเป็นคนที่แบบดูมีเสน่ห์ ดูเข้าไม่ถึงสักที ดูจับต้องไม่ได้ ดูเอาแน่นอนไม่ได้ ดูไม่รู้เลยว่าจริงๆแล้วนะตอนเนี้ยกองที่ 1 รู้สึกยังไงกับเขา กองที่ 1 จะเอายังไงกับเขา เขาดูไม่ออกแล้ว ความอะไรแบบนี้มันชวนให้เขา วนเวียนอยู่กับกองที่ 1 โดยที่ตัดไม่จบสักที หรือว่าทำให้มันชัดเจนไม่ได้ ทำให้มันไปต่อไม่ได้ แล้วก็หลุดพ้นจากกองที่ 1 ไม่ได้สักที แล้วก็สิ่งที่เขาชอบเลยอาจจะเป็น ความมีไหวพริบ กองที่ 1 เป็นคนที่มีไหวพริบมาก แล้วก็ปิดกั้นตัวเอง เก็บความเครียดไว้กับตัวเองไม่บอกใคร ดูเป็นคนที่ introvert เวลาอยู่กับตัวเอง แต่พอเข้าสังคมแล้วโอ้โห extrovert มาก เข้าสังคมอยู่ด้วยเราสนุกมากๆ ดูคุยกับใครก็ได้ สนิทกับคนง่าย ดูยังไงก็ได้ ดูไปทางไหนก็ได้ สิ่งหนึ่งที่เขาชอบเลยคือคนที่เลือกกองที่ 1ไม่โวยวาย แต่จริงๆเราเป็นคนขี้โวยวายเราแค่ไม่ได้แสดงออกด้านนี้ให้เขารู้แล้วก็ กองที่ 1น่าจะไม่ค่อยจู้จี้จุกจิกเขา แต่อันนี้ก็เป็นอีกนิสัยหนึ่งที่เขาไม่รู้เหมือนกันว่าจริงๆแล้วกองที่ 1จุกจิกมากแต่ว่าสืบเอาส่องเอา search หาเอาไม่ได้ถามไม่ได้จุกจิกเขาแต่เขาชอบไงว่าไม่ได้จุกจิกเขาขนาดนั้นแล้วก็ กองที่ 1บางทีก็ทำเป็นไม่สนใจเขาอะ มองข้ามปัญหาเช่นอย่างที่ยกตัวอย่างไปตอนแรกว่าแบบความสัมพันธ์ของคนที่เลือกกองที่ 1ไม่มีเวลาให้กันหรือเปล่า แล้วกองที่ 1ก็มักจะแบบมองข้ามปัญหาไม่ได้เอามาทะเลาะไม่ได้เอามาเป็นประเด็น เนี่ยเขาชอบการรักตัวเองของคนที่เลือกกองที่ 1เขาชอบการที่คนที่เลือกกองที่ 1ดูแลตัวเองได้ คนที่เลือกกองที่ 1น่าจะแบบ ไม่ได้เอาตัวเองไปยึดติดกับเขา แต่ยึดติดนะแต่ว่าเขาไม่รู้แล้วก็ มักจะมองหาอนาคตตลอดเวลาทำอะไรด้วยตัวเองได้เก่งมากๆอันนี้คือสิ่งที่เขาชอบในตัวเรานะคะ มันเป็นความรู้สึกชอบทั้งที่ อาจจะไม่ได้สนิทหรือรู้สึกว่าเข้าใกล้กองที่ 1แล้วอะแต่ทำไมรู้สึกเหมือนยังไม่ได้รู้จักกองที่ 1ดี เลยอะไรประมาณนี้สำหรับคนที่เลือกกองที่ 1ก็จบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้นะคะใครมี Pick a Card หัวข้ออะไรที่อยากให้ทำก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างเนาะ คนที่เลือกกองที่ 2ไพ่ใบนี้นะคะ มันไม่ได้บอกถึงวันเกิดแต่มันบอกว่าคนที่เลือกกองที่ 2เป็นคนที่มีความเป็นตัวของตัวเองสูงมีความแปลกมีความแบบ ไม่ค่อยตามกระแสสังคมเท่าไหร่ เขาช่วงนี้เขาอาจจะฮิตกันเรื่องการกางเต็นท์แต่ว่ากองที่ 2คือผู้นำเทรนที่ทำมาตั้งนานแล้วก็ได้คือไม่ได้ตามกระแส ไม่ได้นำกระแสหรือไม่ได้อะไรเพียงแค่รู้สึกว่าหลงไหลในสิ่งสิ่งนี้ก็ทำไปแล้วสักพักสิ่งสิ่งนั้นมันก็เป็นกระแสหรือคนก็ค่อยมาฮิตค่อยมาชอบตามเท่านั้นเองแล้วก็ บางคนในที่นี้อาจจะชื่นชอบในเรื่องโหราศาสตร์มากๆจนถึงขั้นศึกษาเองเลยก็ได้นะคะชีวิตดู adventure มากดูต้องเหนื่อยต้องทำอะไรด้วยตัวเองแต่มันเป็นการเหนื่อยและทำอะไรด้วยตัวเองในเรื่องพวกแบบความสุขส่วนตัวงานอดิเรกอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวขอเช็คพลังงานความสัมพันธ์ของคนที่เลือกกองที่ 2กับเขาที่เรานึกถึงนะ9ดาบ วิถีชีวิตต่างกันหรือเปล่าคะใช้ชีวิตกันคนละ time zone ก็ได้นะ8ไม้ The High Priestess Elder of Swords ลัคนาราศีมีน จะติดตุล <laughs> มีนตุล7ไม้ มีเลข9เลข7เลข8ในวันเกิด แล้วก็ ธาตุลมเมถุนตุลกุมธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เท่านี้ ลัคนาราศีตุลกับมีน คนที่เลือกกองที่2ความสัมพันธ์นี้มันสร้างความเครียดคิดเยอะคิดมากให้กับคนที่เลือกกองที่2หรือเปล่า เราเองมีความทุกข์ใจกับความสัมพันธ์นี้แต่ไม่สามารถบอกให้ใครได้รับรู้ได้ ก่อนหน้านี้อาจจะมีการพูดคุยกัน อาจจะมีการเข้าใกล้กัน แต่การเข้าใกล้เนี้ย มันเหมือน พอคนทั้งคู่มันรู้สึกเหมือนกัน มันก็ไม่ต้องพยายามอะไรมากอะเนาะ แต่จริงๆแล้วความสัมพันธ์นี้มันยังจะต้องพยายาม จะต้องเหนื่อย จะต้องสู้เพื่อให้ได้มาอยู่ แต่ก่อนหน้านี้คือทุกอย่างมันง่าย เป็นเพราะว่าเราทั้งคู่มีความต้องการเหมือนกัน ทุกอย่างก็เลยง่าย แต่ณวันนี้มันอาจจะไม่ใช่แล้ว ความสัมพันธ์นี้อาจจะถามถึงคนเก่าที่เพิ่งเคยเจอกัน ไม่ใช่เพิ่งเคยเจอกัน เพิ่งวนกลับมาเจอกัน บังเอิญเจอกัน บังเอิญเห็นเขาแล้วก็รู้สึกนึกถึงเขาก็ได้ แล้วก็เลยอยากรู้ว่า เขาชอบอะไรในตัวเรา ความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่ ไปเรื่อยๆ ไม่รู้ว่าจะออกหัวหรือออกก้อย แต่ว่าก็แค่อยากคุยกันไปทุกวันก็ได้ อยากสื่อสาร อยากไปต่อเรื่อยๆ แต่ยังไม่มีเป้าหมายว่าจะได้คบหรือว่าจะ limit มันแค่ไหน ยังไม่มี limit ให้ความสัมพันธ์นี้ บางคู่บางคนเป็นความลับ เป็นความสัมพันธ์ที่รู้กันแค่2คน เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ได้ถูกเปิดเผย แต่เป็นความสัมพันธ์ที่ลุ่มหลงมากๆ ค่อนข้างที่จะหลงไหลกับคนคนนี้กับความสัมพันธ์นี้ถอนตัวไม่ขึ้นเลย ใครสักคนหนึ่งในที่นี้อาจจะเป็นเขาก็ได้นะคะ เป็นตัวแทนของผู้ชาย ค่อนข้างที่จะมีความเป็นผู้ใหญ่สูง มีความขี้หึง มีความปากแข็ง เอาตัวเองเป็นหลัก น่าจะเป็นพวกเมถุนตุลกุมก็ได้นะ นับตามโหราศาสตร์ไทย ความสัมพันธ์นี้ต้องการความชัดเจน ต้องการอะไรที่เปิดเผย ต้องการความถูกต้องความยุติธรรม ต้องการการจดทะเบียน หรือต้องการการออกหน้าออกตาในสังคม แต่ใครสักคนหนึ่งในที่นี้ยังให้ไม่ได้หรือเปล่า โอเค เดี๋ยวเราไปเช็คลัคนาราศีของคนที่เลือกกองที่2กันนะคะ คนเกิดวันเสาร์ คนเกิดวันอาทิตย์ คนเกิดลัคนาราศีสิงห์ คนเกิดมังกร แล้วก็คนเกิดวันพฤหัส มีใครที่แก่แล้วค่อนข้างสุขุมมากๆในความสัมพันธ์นี้ เขาหรือเปล่า อ่ะ เขาที่กองที่2นึกถึงชอบอะไรในตัวคนที่เลือกกองที่2เด็กถือไม้ The Devil เดี๋ยวแป๊บนึงนะ คือไม่แน่ใจว่ามันเป็นเด็กถือไม้หรือเป็นหนึ่งไม้เพื่อความชัวร์ เป็นเด็กถือไม้ถูกแล้ว The Devil สี่ดาบ จริงๆ กองที่สองเป็นประเภทที่แบบน่าหลงไหลมากๆ ใครเห็นใครก็ต้องหลงไหล หนึ่งดาบ แต่ปัญหาคือ <laughs> กองที่สองน่าจะเป็นคนที่แบบเขาไว้ใจเราได้ เขาไม่ต้องกลัวเลยว่ากองที่สองจะไปมีคนอื่นหรือจะไปนอกใจ เพราะเวลาทั้งหมดคือกองที่สองนอน The Lover เขาชอบอะไรในตัวคนที่เลือกกองที่สองคะ Justice ไพ่ถือไม้ The Moon The Emperor แล้วก็ The Hermit มีเมถุน มีตุล มี เมษ มีมีน มีตุล มีกัน มังกร ใต้สำรับเป็น6เหรียญ ความสัมพันธ์นี้มันให้และรับไม่เท่ากันจริงๆ เขาชอบสิ่งหนึ่งเลยที่จะบอกคือไม่จำเป็นจะต้องมีเหตุผลในการชอบ เขาชอบทุกอย่างที่เป็นคนที่เลือกกองที่สองไม่ว่าจะเป็นรูปร่างหน้าตา คือเขาชอบและรักตั้งแต่แรกพบแรกเห็นเลย แต่เขาไม่ได้ทำอะไรไม่ได้สานต่อต่างคนต่างเงียบต่างคนต่างชอบกันตั้งแต่แรกพบแรกเห็น มี passion หลงไหลในตัวคนที่เลือกกองที่สองมาก สิ่งหนึ่งที่สามารถพูดออกมาเป็นรูปธรรมหรือพูด ในสิ่งที่แบบเขาเรียกว่าสื่อสารออกมาได้อะให้รู้ว่าชอบตรงไหนก็คือแบบ กองที่สองเธอพร้อมสำหรับความก้าวหน้ามากๆ เธอเข้ากับคนง่าย เธอเปลี่ยนแปลงอะไรง่าย เธออยู่ง่าย เธอเข้ากับคนง่าย เธอพร้อมมากๆที่จะเจอสังคมใหม่ๆ สภาพแวดล้อมใหม่ๆ เธอเรียนรู้ได้ดี และกองที่สองเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆ น่าลุ่มหลงสุดๆ โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องทำอะไรเลยด้วยซ้ำกองที่สองดูเป็นคนที่ หนึ่งเลยมีอำนาจ มีหน้าที่การงาน มีความก้าวหน้าเด่นในเรื่องการงาน เด่นในเรื่องบารมีเยอะมากๆ แล้วก็รู้สึกว่า connection ของคนที่เลือกกองที่สองเยอะ เขาชอบเวลาที่กองที่สอง ดูเหมือนจะ มีแต่คนแบบเข้ามาหลงไหล แต่กองที่สองก็ไม่ได้ไปกับใครง่ายๆ กองที่สองก็ไม่ได้ไปตามกระแสหรือไม่ได้ใจง่าย เขาชอบความชัดเจน เขาชอบความรักความยุติธรรมของคนที่เลือกกองที่สอง บางคนชอบ ที่จะพูดจาเพื่อความแฟร์ ไม่เข้าข้างใครต่อให้สถานการณ์นั้นเพื่อนเราจะเป็นคนผิดแต่กองที่2จะเป็นประเภทที่แบบว่าพูดตามหลักความเป็นจริง พูดเพื่อความยุติธรรม พูดให้ได้ความยุติธรรม แล้วก็กองที่2จะเป็นประเภทที่ เธอเป็นประเภทอารมณ์อ่อนไหวง่าย และมักจะเก็บซ่อนความรู้สึกเก็บซ่อนอารมณ์ของตัวเองไว้ อันนี้คือสิ่งที่เขาชอบในตัวเรามากๆเลย แล้วเขาก็รู้สึกว่า เขาชอบนะที่กองที่2เด็ดขาด ไม่เอาตัวเองไปอยู่กับความวุ่นวาย ไม่เอาตัวเอง ไม่ดูถูกตัวเอง แล้วก็โฟกัสแต่เรื่องการงาน แล้วมันก็ก้าวหน้าขึ้นเรื่อยๆ เขายอมรับมากๆ แล้วก็นับถือกองที่2เกี่ยวข้องกับเรื่องการงาน เขารู้สึกว่าสิ่งที่เขาชอบเลยคือกองที่2เป็นประเภทที่น่านับถือ เป็นประเภทที่มีสมาธิสูง ไม่จำเป็นต้องเข้าสังคมอะกองที่2ดูเหมือนเป็นคนที่อยู่ได้ด้วยตัวเอง เขาชื่นชอบในสิ่งนี้ แล้วเขาก็รู้สึกว่าคนที่เลือกกองที่2มีความมั่นคงจังเลย โอเคค่ะ สำหรับคนที่เลือกกองที่2ก็จบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้ ใครมี Pick a Card หัวข้ออะไรที่อยากให้ทำก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะคะ คนที่เลือกกองที่3ไพ่ใบนี้มีคนมีดาวราหูในวันเกิด มีคนเกิดวันพฤหัส แล้วก็มีคนเกิดวันอังคาร มีคนที่ เรียนเก่งมากๆ มีความเป็นผู้นำสูง มักจะทำอะไรด้วยตัวเอง และสาเหตุที่ทำด้วยตัวเองเพราะเกิดความกดดัน จนเกิดความสำเร็จ เป็นพวก อดทน เป็นพวกเหนื่อยด้วยตัวเอง แล้วก็บางคนในที่นี้อาจจะโดนเอารัดเอาเปรียบมาตั้งแต่เด็ก โดยเฉพาะเรื่องหนี้สิน เรื่องบ้าน เรื่องที่อยู่ เรื่องความสบายใจ เราเหมือนจะใช้ชีวิตแบบโดนเอาเปรียบ อ๋อ แล้วก็อีกเรื่องนึงคือ คนที่เลือกกองที่3อ่ะ มักจะมีคนมาคอยให้ความช่วยเหลือ คอยอุปถัมภ์ แต่คนเหล่านั้นเขาไม่ค่อยได้จริงใจ เช่น มีผู้ใหญ่นะเข้ามาช่วยเหลือกองที่3 แต่ถามว่า เขาช่วยเหลือด้วยใจบริสุทธิ์ไหม ก็มองว่าไม่ เพราะว่าตัวเขาเองก็ได้ผลประโยชน์จากการช่วยเหลือกองที่3เช่นเดียวกัน ขอเช็คพลังงานความสัมพันธ์ของคนที่เลือกกองที่3กับเขาที่เรานึกถึง 10ถ้วย ถามถึงแฟนเหรอ ถามถึงคนในครอบครัวหรือเปล่า เด็กถือไม้ The Moon 5ถ้วย สามไม้ มีเลข3เลข5เลข1เลข0ในวันเกิด แล้วก็มีธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ลัคนาราศีมีนพิจิก แล้วก็ ธาตุไฟธาตุน้ำ ใต้สำรับเป็นแฮงแมน ช่วงนี้ช่วงก่อนหน้านี้ก็ได้ ความสัมพันธ์มันคาราคาซัง มัน ไม่มีคำตอบให้สักที มันเป็นยังไงก็เป็นแบบนั้น แล้วเราก็รู้สึกว่าจำยอมอยู่ในความสัมพันธ์นี้ มีเพื่อนหรือมีใครสักคนหนึ่งที่ช่วยให้เราออกจากความสัมพันธ์นี้ ช่วยให้เราออกจากความคาราคาซังหรือเปล่า หรือก่อนหน้านี้ตัวเราเองอาจจะตกอยู่ในความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างคาราคาซัง แล้วเรามาเจอคนที่เราถามถึงกองที่3เนี่ย เขาช่วยให้เราออกมาจากความสัมพันธ์นั้น แล้วเขาก็สร้างโมเมนต์ที่ดีให้กับเรา ให้ สถานะให้ความเป็นครอบครัวให้ความผูกพันกับเรา ความสัมพันธ์นี้พร้อมสำหรับการก้าวหน้าพร้อมสำหรับการไปต่อ แต่ว่าคนที่เลือกกองที่3อ่ะน่าจะฝังใจกับความผิดพลาดเก่าๆ ก็เลยไม่ไว้ใจความสัมพันธ์นี้ที่เข้ามา แล้วก็รู้สึกว่าแบบมันจะดีหรอ มันจะคิดมากหรือเปล่า มันจะไปต่อได้หรอ ทำไมถึงคิดในแง่ลบกับความสัมพันธ์นี้จังเลย เรารู้สึกว่าตัวเขาเองอ่ะพยายามที่จะเข้าหาคนที่เลือกกองที่3 พยายามที่จะแบบดึงออกมาจากความเสียใจ ดึงออกจากความ toxic เก่าๆ หรือเรื่องเก่าๆที่เคยทำผิดพลาด หรือเรื่องที่ทำให้เสียใจ แต่กองที่3เองหรือเปล่าที่ยังไม่ move on บางคนน่ะเขาทำได้แล้ว เขาทำให้กองที่3 move on จากความสัมพันธ์เก่าๆ ขอเช็คลัคนาราศีของคนที่เลือกกองที่3นะคะ แป๊บหนึ่งนะ ขอเช็คลัคนาราศีของคนที่เลือกกองที่3 พฤษภ กรกฎ คนเกิดวันจันทร์ ธนู แล้วก็เมถุน เขาชอบอะไรในตัวคนที่เลือกกองที่3 8ดาบ ไพ่ไม้ Temperance 4ดาบ Novice of Wands ไพ่เด็กถือดาบ แล้วก็เด็กถือไม้ ไพ่หนึ่งไม้ ห้าไม้ The High Priestess สามถ้วยเป็นใต้สำหรับคนที่เลือกกองที่3ที่เขาชอบอะไรในตัวเราน่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงการปรับตัว กองที่3ในก่อนหน้านี้น่าจะไม่ค่อยดีเลยไม่ว่าจะเป็นชีวิตเรื่องงานความรักหรือชีวิตทั่วไปแล้วทีเนี้ยพอเรามาเจอเขาอะเขาเปลี่ยนให้เราดีขึ้นแล้วเขาก็เห็นพัฒนาการในด้านนี้เขารู้สึกว่าตัวเราเองคนที่เลือกกองที่3มีการประนีประนอมการเปลี่ยนแปลงการปรับตัวเองให้เจอแต่เรื่องดีๆก่อนหน้านี้กองที่3อาจจะไม่เปิดใจเลย ปิดตัวเองอยู่แต่ในพื้นที่ของตัวเองไม่เปิดรับใครเข้ามาแล้วเพิ่งมาเปิดรับเขาเข้ามาแล้วก็เปลี่ยนแปลงเป็นคนที่เข้าสังคมเก่งแต่มันก็ยังมีเศษเสี้ยวของการติดการอยู่กับที่การติดความเป็นตัวเองการติดการจะต้องทำอะไรด้วยตัวเองคนเดียวตัดสินใจเองคนเดียว มันก็เลยเหมือนเป็นช่วงที่กองที่3อาจจะเพิ่งกำลังจะปรับตัวแต่เขาก็มองว่ากองที่3ดีขึ้นเยอะกองที่3ค่อนข้างที่จะพร้อมสำหรับการเรียนรู้กองที่3เขาชอบมากๆเลยสิ่งหนึ่งคือกองที่3เป็นพวกพูดแล้วทำ รักษาคำพูดได้ แล้วกองที่3เป็นประเภทที่กล้าแย้งในสิ่งที่มันไม่ถูกต้องหรือคือมันไม่ใช่แบบถามว่า จะไปไหนแล้วตอบว่าอะไรก็ได้แต่กองที่3จะเป็นประเภทที่เสนอ ไป A ไหมไป B หรือเปล่าหรือไป C ไม่ใช่คือเขาน่าจะไม่ชอบประเภทที่แบบ พูดอะไรก็ตามนั้น เขาน่าจะชอบที่แบบเสนอความคิดเห็นมีเรื่องแบบ discuss กันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เขารู้สึกว่าคนที่เลือกกองที่3มีความน่าหลงไหล ในเรื่องการแบบ ไม่ได้เผยตัวเองหมดเปลือกบางที ไอ้เรื่องที่ไม่ได้เผยตัวเองหมดเปลือกอะ มันไม่ใช่นิสัยแต่มันเป็นที่ว่ากองที่3เองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนี้ตัวเองต้องการอะไรหรือรู้สึกอะไร อันนี้คือสิ่งที่เขาชอบแล้วก็เขาชอบความดื้อ ความรักตัวเองมันไม่ได้รักตัวเองหรอกมันเป็นการกลัวตัวเองผิดหวังอันนี้ก็เขาชอบรูปร่างหน้าตารูปร่าง และก็หน้าตาตามมาที่หลัง โอเคเนาะสำหรับคนที่เลือกกองที่3ก็จบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้ใครมี Pick a Card หัวข้ออะไรที่อยากให้ทำก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะคะ